กันครั้งแรกบนคอนเสิร์ตใหญ่
และครั้งสุดท้าย
ครั้งเดียวครั้งสุดท้ายด้วย
ครั้งเดียวครั้งสุดท้ายด้วย
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
น่าจะ
บอกเลยว่าครั้งสุดท้ายเลย
แม่
น่าจะสุดท้ายจริงๆอะลูกเพราะว่า
โอ้ลูกก็ดูไวดิ
ยังสาวอยู่เลย
หลายอย่าง
ไหวกันแล้วอ่ะ
ทำไมข้อเข่ามันไม่ได้แล้วหรือไงแม่
ใช่ค่ะ
ค่อนข้างจะรู้ตัวนะค่อนข้างจะรู้ตัวกัน
ทีนะก็เก็บก็เก็บก็เก็บ คนก็นึกว่าเราทำ beatbox ไม่ใช่นะหัวเข่า
ไม่ใช่ เพราะว่าวันนั้นมาซ้อมเต้นนี่เรารู้เลยมันมีท่าย่อลงหรืออะไรเงี้ยแล้วเราขึ้นลำบากนี่ขนาดยังไม่ได้ใส่ส้นสูงเลยนะเพราะฉะนั้นมันน่าจะสุดท้ายจริงๆแล้วล่ะ
อ่า เออ เออ
ต้องลองกับเอาส้นสูงมาด้วยนะวันนี้เจ๊เดี๋ยวต้องลองกัน
เออ
แต่เรื่องส้นสูงต้องยอมพี่ไฮเขานะ
ว่าไหวไหม
อ่า
เพราะนางยังใส่แบบ10 กว่านิ้วอยู่ทุก
อย่า
มาตลอด
วันนี้
ไม่ถึง10 กว่านิ้ว10 กว่านิ้วว่าเกินไป
แค่ 9 นิ้วครึ่งเอง
เออ
แล้วทำไมการมารวมตัวครั้งนี้มันรวมตัวได้ไงคะแม่คะ
ก็
เออ
ด้วยความที่เราทำงานอยู่ด้วยกันเนาะแล้วก็สนิทกันเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเป็นภาพแบบไปไหนก็
คนจะจำตั๊ก-สุ-ฮายตั๊ก-สุ-ฮายนะ
ถ้าอยู่กับ ตั๊กสองคน คนก็จะมาคอมเมนต์ว่า
ถามว่าไอ้คนล่ะ
ขาดไฮ
อ่า
เขาอยู่สองคนก็จะขาดเจ๊อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นภาพแบบ
คนจะจำ
เป็นภาพจำไปแล้วอ่ะ
จำไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนกับ เบอร์มันก็ไล่ๆกันเนาะวัยก็ไล่ๆกันมันเหมือนกับ น่าจะมีสักครั้งหนึ่ง
แต่ว่าเราสามคนมันคนละสไตล์ไงลูกอะไรเงี้ยมันก็เลยแต่ว่ามันก็แบบมารวมกันได้คนละสไตล์พี่สุก็จะแบบเป็นเหมือนดีว่าฝั่งแบบลูกทุ่งอะเนาะ
อืม
กับท้าวยโมแบบเพลงที่แบบว่าโอ้แบบ
ใหญ่โต
เพลงใหญ่เพลงใหญ่อะไรเงี้ยส่วนไฮเนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์เป็นเอกลักษณ์สายสนุกและเป็นสไตล์เนี่ยก็ยังไม่มีใครฆ่านางได้
สายสนุกอะไรแบบว่าแบบ
ไม่มีใครกล้าได้เลย
นอกจากยังเป็นไฮอยู่คนเดียวที่เป็นแบบเลิกแล้วค่ะหรือแบบว่าอะไรนะอีกหลายๆเพลงที่
เชฟบะเชฟบะ
มันเชฟมันยังไม่มีใครทำได้ใช่อะไรเงี้ย
ไม่มีใครก๊อปปี้ได้
สไตล์นี้ก็แบบของ
ฮะ
ต้องเขาเลยอ่ะแล้วก็อ่ะพี่ก็เป็นสตริงไปอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบมารวมกันสามคนสามแบบอะไรเงี้ยใช่
เขาคนเดียว
เป็นส่วนผสมที่ลงตัวอย่างนี้เหรอแม่
ใช่เหมือนกับว่าถ้าเขามาดูเราเหมือนเขาได้ครบทุกรสเลย
ใช่ อืม
เนาะ
อืมใช่
แล้วอยู่ด้วยกันแล้วเวลาเราเมาส์กันแล้วคนชอบ
ค่ะ
นั่นแหละแล้วคนชอบตอนเราทะเลาะกันมั่ง
ผู้แม่แบบ50กว่ากันแล้วอ่ะ
คุยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คนดูจะให้อภัยไงด้วยแบบ
พูด พูดอะไรก็ได้เลย
พูดอะไรก็ แบบให้บอกว่าวัยเนี้ยแม่งอย่าถือสาแม่งแล้วอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยแบบเป็นอิสระของเราสามคนแบบเราจะพูดเราจะเล่นหัวอะไรบนเวทีมัน
พูดอะไรก็จะพูด
ใช่
อิสระมันได้หมดไง
ก็เหมือนคนดูเขาก็ชอบเราพูดทะลึ่งหรือทะเลนอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
อ่า เวลาเราหยอกกันอะคำแรงๆอะเขาก็รู้ว่าเอ้ยเพื่อนกันเท่านั้นถึงจะพูดคำแบบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เลยเป็นที่มาแบบร้องสุดเสียงเถียงสุดตัวสุดซวย
ดึงไว เถียงสุดซอย เสียเสียง
สุดซอย
คือทำไมต้องเป็นร้องสุดเสียงเถียงสุดซอยคืองานเนี้ยมันจะมีการแบบว่าเอาไมค์เนี่ยนอกจากเราสามคนจะมีคนละตัวแล้ว
เถียง
อ่าฮะ
เนี่ย เราจะเอาไมค์เนี่ยส่งให้คุณผู้ชมด้วยเอาไว้เถียงกับเรา
ท่านผู้ชม
จริง
เอาเลยใครอยากเถียงกับเรามาเลย
ถ้าใครปากแจ๋วเจอกันในวันนั้น
ใช่
เป็นมิติใหม่
ป้าข้างบ้านมาหน่อยเชิญ
เออ
เชิญอ่ะคนดูคะใครปากแจ๋วไฮบอกเชิญเลยนะจ๊ะ
เชิญเลยค่ะ
เออ
มาปะทะกับเราหน่อย
เดี๋ยวเราส่งไมค์ให้ค่ะเออ
ไปเอ็มมาเชิญพวกกูมาเลยลูก
แล้วก็เถียง
เดี๋ยวหนูไปนี่แหละ
ลูกไป
แล้วคอนเสิร์ตนี้แม่จะเน้นร้องหรือเน้นด่ากัน
สองอย่าง
เออ
ก็บอกแล้วไงร้องสุดเสียงเถียง
เฮ้ย เออ
ร้องก็ร้อง
ก็สุด
เสียงสุด
ร้อง
ซอยไง
ซอย
ก็ร้องนะต่อร้องก็ร้องไม่มีเล่นนะ
อ่า
แต่ร้องเสร็จแล้วก็
ด่าเลย
แล้วพี่ไม่ได้จะด่าคนดูด้วยเหรอ
ก็นี่ไเราส่งมาให้คนดูไงคนดูอยากจะอะไรกับปะทะอะไรกับเรา
ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่
จะมีอำกันอำกันน่ารักน่ารัก
เอาเลย มีอะไรอย่างเงี้ยลูก ใช่คือลูกก็จะไหมว่าพวกลูกก็จะดูแบบว่าคอนเสิร์ตเกาหลี
อืม
จีนอะไรเงี้ย
เออ
ดูดีๆดูคอนเสิร์ตดีๆเข้ามาเยอะแล้วอ่ะ มาดูคอนเสิร์ตแบบ
อะไรแปลกๆบ้างเอามาดูแปลกๆ
มาดูแปลกๆจะบอกว่าดูเฮี้ยเอาแปลกๆด้วย
ไม่ได้แปลกๆดีกว่า
มาดูคอนเสิร์ตแปลกๆอย่างพวกเราสามคนบ้างลูก
แล้วความพร้อมตอนนี้ของแม่แม่ไปยังไงล่ะคะ มันใกล้แล้วไง
เออ
ก็นั่นน่ะสิ
แม่แม่บอก
ซ้อมยังแม่
ซ้อมแล้ว
เอาแม่
ไอ้เพลง
เอา
อย่าพูด
อ่ะ
ฮะ
เอาจริงๆยังไม่ได้ซ้อมเฮี้ยอะไรเลย
ซ้อมสิ
เอาจริงๆ
ไอ้บ้า
อ่ะแล้วเมื่อวานก่อนหน้านี้แหละฮะก่อนหน้านี้
ซ้อม ก็คือเรื่องร้องกับดนตรีอ่ะไม่มีปัญหาหรอก
อ่า
อ่าฮะ
เออ
เพราะเรา
ตอนเนี้ย
ลูกอยากรู้ว่าซ้อมหรือไม่ซ้อมไปส่องไอจีแต่ละคนดู เจ๊ทำอะไรอีดอกปลูกแต่ผักกูไม่เห็นทำอะไรเลยปลูกแต่ผัก
ทำกับข้าวมาให้พวกหนูไง
ฝั่งนู้นทำกับข้าวอะไรอย่างงี้
เออ
นี่ก็ล่อนไป คอนเสิร์ตยังเยอะอยู่
เออยังพอได้อยู่
ฉันก็อยู่ตั้งกับหมา จะออกมาเป็นไงวะ
ซ้อมไปประมาณ 50% ยังวะ
อุ้ย
เอ้ยวันนี้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ซ้อมกัน
ประมาณนั้น
ซ้อมต่อได้เลย
เราจะซ้อมติดกัน
ซ้อมต่อถึงมืดเลยลูก
ช่วงนี้รันยาวจนถึงวันคอนเสิร์ตเลย
อ๋อ เออมีปัญหาเรื่องจำเนื้อร้องไหมแม่
แหมถามตรงจุด เอ๊ะทำไมมัน
ถามว่ามีปัญหาอะไร
เดี๋ยวนี้มันต่อเพลงยากจังวะ
ว่ะลูกอย่าว่าแต่ว่ากินใบแปะกล้วยเลยนะนี่แดกเป็นลำต้นเลยนะเนี่ย
โอ้
นี่วันที่สรุปเรื่องเพลงกันนะเล่าให้ฟังประชุมแล้วสรุปเรื่องเพลง
อ่า
เออ
อุ้ยฉันอยากร้องเพลงนี้อยากร้องนี้ไฮก็อยากร้องนี้ตั้งอยากร้องเพลงนี้พอซ้อมมันมีเวลาประมาณเกือบ2
เออ
เดือน
ใช่
เฮ้ยเพลงมันไม่เข้าหัวเริ่มแล้ว
อืม
เริ่ม
เอาเพลง
เฮ้ยเอาเนี่ยออก
ตัดเยอะ
นี้
ดีกว่าออกดีกว่า
เพลงนี้ไม่เข้าทางว่ะเอออะไรอย่างเงี้ย
ไม่
มันต่อแล้วมันไม่ฝังอ่ะ
แต่ตอนแรกเป็นไงตอนแรกว่าอุ้ยอันนี้ฉันจะอันนี้
โอ้ยเพลงนี้ใช่ใช่เดี๋ยว
ต้องเอา
ฉันจะลองนี้
ดูนะคนจะต้องเย้ยวทั้งฮอเลย
เนี่ย
เออ
ไปสักอาทิตย์หนึ่งไม่เข้าปาก
เป็นไง
อันไหนจำเนื้อไม่ได้ตัดทิ้งเลย
ตัดทิ้งเลย
ลูกไม่ต้องอะไรเนี่ยก่อนมาคุยกับลูกเนี่ยก็ลูกอย่างเงี้ยเฮ้ยน้องลูกจ๋าอันนี้ออกได้
อ่า
เนี่ยก่อนมาคุยกับหนูเนี่ย
คือไม่อยากเป็นภาระไงคือเอาที่มันเออมันเข้าปากแล้ว
เออ
จะได้ไม่เครียด
มันรู้สึกเออ
คอนเสิร์ตเรามันจะได้สนุกค่ะอยากให้ทุกคนสนุก
ใช่
ไม่หรอกแม่
นอกจาก
สามคนอยากให้พวกลูกไปแหละไปแล้วแบบอยากให้พวกหนูไปคลายเครียดไปสนุก
หรือว่าไปด่ากับแม่
ไปสนุกไปประทับฝีปากพวกแม่เอาสนุกเน้นสนุก
เออ
เออ
นอกจากนี้ยังมีแขกรับเชิญที่โอ้โห
ใช่
โอ้เห็นเยอะมากเลย
เบอร์ใหญ่
แน่น
เออ
แน่นแขกรับเชิญเราแน่น
นี่แหละ
ๆฮะ
แน่นอน
อิงฟ้า
พอแขกรับเชิญเรา
อ่า
แขกรับเชิญเราแน่นนี่แหละเราถึงตัดเพลงได้
เออใช่ เพราะว่าถ้าไม่ตัดเนี่ยประมาณ5 ชั่วโมงนะดูแล้วอ่ะ
เราผลักภาระไปให้แขกรับเชิญ
ใช่
อิงฟ้าก็ได้นะผู้แม่ก็บอกฝากไปอิงฟ้าอิงฟ้าซ้อมเยอะๆนะอะไรเงี้ย
ซ้อมเผื่อพวกแม่ด้วยใช่ไหมคะซ้อมเผื่อพวกแม่ด้วย
ใช่
อิงฟ้ายังมีแค่มงกุฎเดียวแม่สามคนในรวมกัน18 มงกุฎนะลูก
18 มงคล
แล้วคอนเสิร์ตนี้ก็คือ2 ชั่วโมงอิงฟ้าร้องแล้วชั่วโมงครึ่ง
อีไลอันอีก
อะไรนะ
และไอ
ไอ
ก็มาดิครับอีก
อุ้ย
และอีแก๊งก็มาดิคาร์ดอีก
อ้าวนายอุ้ยคุณแม่ก็ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วเนาะด่ากันอย่างเดียวพอ
เออ แม่ไว้ไปต่อตามแขกรับเชิญ
อันนี้เลือกกันมาเองเลยใช่ไหมคะแบบคัดสรรมากันมาเองเลยแขกรับเชิญแต่ละ
ฮะ
ประชุมลูกประชุมอยู่
จริงๆเราก็อยากได้คนอื่นนะแต่เขาไม่มา
ประชุมอยู่โอเคความคิดเห็นนะเนาะ
เออ เออ
ก็เอาว่าอันไหนที่มันเราเล่นด้วยแล้วเรารู้สึกเราจอย
ใช่
เออ
บางคนเราไม่สนิทเราก็ไม่กล้าเหมือนกัน
บางทีเล่นยากลูกบางทีเล่น
เออกลัวเดี๋ยวเล่นกันแล้วมันไม่คลิกมุกกัน
ใช
อย่างแก๊งก็มาดีครับเงี้ยใช่ไหม
่ โอ้เขาจะเคืองอะเด็ก
เออเนี่ยอย่างแก๊งไหมเออเราจะหยิกคงหยิกไข่ก็ได้อะไรก็ได้มันสนิทนะใช่ไหมอะไรองอะไรอันเงี้ยสนิทไอเออเงี้ยสนิทถ้าเป็นคนอื่นนะเราจะไปกล้าเหรอใช่ไหมไปเออเงี้ยไม่
เอาเล่นอะไรก็ได้
สามารถต้อยต้อยเหรอเอาไว้อาศัยต้อย
ได้ ก็ไม่ได้
เออ
แล้วเราเอาสนิทสนิท
แล้วอย่างแก๊งแฟนผัวฉันล่ะฮะ
แต่ตา
เออ
เออ
หัวฉันนะ
เออพี่นุ้ยแก๊งพี่นุ้ย
เออ
โอ้โห
ก็
ดังอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย
แก๊งนี้มาสนุกแน่เพราะว่าเราแค่เรายังไม่ได้ไอ้นี่มุกกันเลยนะยังไม่ได้นัดมุกอะไรกันเลยเรารู้เลยว่า
ส่วนมากเราจะเป็นมุกลอยกันแหละส่วนมากเพราะว่าบางทีการเตรียมมันก็
ใช่
เออ
ไม่หนุกเนาะ
แต่ก็มาดิครับเนี่ยก็มาดิครับเขาก็เตรียมเขาเตรียมของเขา
แต่มีบ้างมีแนวทางมีแนวทางแต่ก็เตรียม
เขาเตรียม
มา
ของเขามาอยู่แล้ว
ของเขามา
เออ
ก็มาดิครับเขาเตรียมเขามาลูก
พวกเราตามเขาได้เลยอ่ะ
แต่ว่า คอนเสิร์ตแม่ๆจะมีสคริปต์ไหมคะหรือว่าจะไปซัด
ก็มี
อ๋อมีเป็น
กันสด
โครง
แนวทาง
มันมีโครงสคริปต์อยู่แล้วแหละแต่เราว่าจะตามโครงหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
มีแนวทาง แต่ส่วนมากนะ
เราจะ
งานไหนที่เราไปสามตัวเมื่อไหร่นะ
เออ
สามคน
ที่ก็มี
คน
มีสคริปต์มาโน่นนี่นั่นไม่เคยตามสคริปต์หรอก
เออ
เออ
แต่สนุกมาก
อ่า
แหกกฎตลอดสนุก
เออ
นี่เขาขาแหกเนี่ย
โอ้โห คืออย่างที่บอกกันเนาะด้วยวัยวุฒิอะ
เออ
อายุกัน50 กว่ากันแล้วคนดูให้อภัย
เออ
คนดูไม่ถือ
แล้วหลังเวทีเรามีเตรียมจุดปฐมพยาบาลอะไรไว้ยังไงบ้างคะคุณแม่เติมออกซิเจนเผื่อเราเต้นเติ้น
ออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ย
เห็นบอกว่าทางนี้
ไม่โทรจองพี่บินไว้โทรจองพี่บินไว้
ทางหนิงลุงก็เตรียม
ออกซิเจน
ambulance นะ
ออกซิเจนไอ้เนี่ยที่เป็นถังๆอ่ะ
กระป๋อง
เออ
เอาไว้ครอบ
เออ
เนาะ
ก็ดีเหมือนกันนะแม่ว่าปลอดภัยกว่า
อ่ะลูกคิดว่า3 คนใครจะได้ใช้อ่ะ ใครจะได้ใช้
กูว่าได้ใช้ทุกคน
อาจจะสลับสับเปลี่ยนกัน
เออ จะมีโหนสลงโหนสลิงไหมฮะ
เออ
เออ
ไม่ได้
อย่าเลยลูกน้ำหนักไม่ได้นะลูก
พวกแม่ ไม่ได้ ไปลองวัดดูแล้วใหญ่ ใช่
อะไรใหญ่
ใหญ่ขนาดใหญ่กันเกินไป
ต้องสั่งทำพิเศษ
สลิงใส่ไม่ได้ต้องสั่งทำพิเศษมันก็เลยเสร็จไม่ทันลูก
ไม่ได้ไม่ทัน
ไอตัว safe อ่ะมันไม่ถึง
มันออกข้างๆปิ้นลูกไม่ได้ เร็ว
สงสารคนดูเนาะ
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดไม่ได้
โหนสลิงเลยต้องตัดออกไปไม่ได้
ฝากนะฮะ
อ่ะ ยังไงจะคุยเรื่องวัดพระบาทนะพูด
แม่เดี๋ยวฝากก่อนแม่คอนเสิร์ตก่อนฝากคอนเสิร์ตก่อน
ก็ฝากคอนเสิร์ตของพวกเรานะคะ3ตัวบนด้วยนะคะ 30 สิงหาคมนะคะที่
ค่ะ
UOB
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 Live
Live นะคะ
Live
M
M
MCP
Sphere
Sphere
นะคะ
นะคะ30 สิงหาคมนี้นะคะรอบเดียวเท่านั้นนะรอบเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ
ค่ะ รอบเดียวนะจ๊ะรอบเดียวนะ เพราะว่ารอบแรกก็ตัดไปแล้วเหลือรอบสุดท้ายรอบเดียว
มาเอารอบสุดท้ายดีกว่า
เอารอบสุดท้ายดีกว่า
ใช่นะฝากไปด้วยแล้วกัน
สามสาวนี้จะไม่มีใครยอมใครแน่นอนค่ะเต็มที่
ก็
ค่ะสนุกแน่นอนค่ะทุกคนค่ะ
มันเป็นคอนเสิร์ตครั้งเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวของเราแล้วมันเป็นคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายของเราที่เราตั้งใจจริงๆเลยลูกเต็มที่เลยอะไรเงี้ยใช่
ใจหายจัง
2 วัน 3 วันที่เราซ้อม
ใจหายเนาะ
ไม่ค่ะ
กันมาเนี่ยเรารู้สึกอุ้ยมันมีพลัง
อืม
อ่า
พอเนาะพอเรามา battle กันอะไรกันเนี่ยมันมีพลังมากเลยในการซ้อม
อ่า
สนุกแน่ค่ะ
อ่า
อ่ะมาเรื่องวัดพระบาทน้ำพุให้แม่
อันนี้